สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เบิ่งบรรยากาศไปนำกันครับมื้อนี้
ค่ะ
มื้อนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับเนาะ
ยี่สิบสี่นาทีเสีย
ครับ
เหลืออีกบ่กี่มื้อตัวนี้
ครับ มื้ออื่นก็ไปไอ้วัดโนนจำปาครับผม วันที่ยี่สิบห้า
ค่ะ ไปถวายต้นเงินเนาะค่ะเนาะอยู่วัดป่าโนนจำปา
ครับผม เจ้วรรณมีแนวทางตัวใดมื้อนี้
ฝันเลยได้เสียเอก
อืม
อันฝันเมื่อคืนนี่ฝันคือจังฝนตกนี่ล่ะ
ครับ
ฝนตกแล้วบัดนี้วันนั้นฟ้ากำลังฟ้าก็ฮ้องเด้
อืม อืม
ฟ้าฮ้องแห้งหลายโอ้ยอันย่านฟ้าฟ้านะคะมันมันเลยถอดถอดสร้อยออกปูเลยคล้ายๆว่าย่างไปกับปู
อืม
ปูตา แต่ว่าเป็นแม่ครูแต่ว่าเป็นเสียงปูตานะครับเพราะว่าเป็น
ครับ อืม อืม
ปูตาก็กำลังย่างมันก็ก็พยุงปูอะนะ
อืม
พยุงปูอยู่ปูเลยว่าถอดถอดออกเดี๋ยวมันเสียนฟ้ามันเหลี่ยมอะนะ
ครับ
ย่านฟ้ามันก็เลยถอดอันคอแขนออกแล้วสอยมันเลยดึงนะดึงแล้ว
อืม
จังได๋ล่ะขาดปุ๊บเลยขาดแล้วแล้ววันนี้มันเลยเอามามาประกอบกัน
อืม
มาประกอบกันปูก็เลยว่านั่นล่ะให้ตีเอาปูว่า
อืม ครับ
ให้ตีเอาว่าข้อนี่ข้อเป็นหยังแล้วว่า
อืม
เอาไม้สิว่าเอาไม้ค้ำข้อพอไว้บ่ปูว่า
อืม
ปูก็เลยกระซิบวันแต่ว่าตอนตอนกระซิบน่ะปูเว้าค่อยค่อยค่ะเสีย
อืม
บ่ได้ฮ้องใส่หูก็เลยมันเอียงหูใส่อยู่แต่ว่ามันก็บ่ค่อยได้ยิน
อืม ครับ
เพราะว่าเสียงฟ้าเสียงฝนนะคะเป็นเสียงคือฟ้าคือฝนเนี่ยล่มแบบตลอดเวลาเลยปูก็เลยกระซิบปูลูกบ่ค่อยได้ยินก็เลยว่าจั่งซี้ตีเอาโลดนั่งก้อยเลยว่าจั่งซี้
อืม อืม ครับ
พอพ่อบอกหลายบ่ได้เลยว่าจั่งซี้ให้ไปตีเอาเด้อว่าซั่นเนี่ย
อืม
ตีเอาไหนล่ะปูไม้ค้ำข้อไม้ค้ำข้อปูว่าซั่นปูว่า
อืม ไม่ครับพ่อ
สิบ่ได้เอาไม้ค้ำไว้ตีข้อเนี่ยปูว่าเพราะว่างวดต้องหันมันว่าสิซื้อสร้อยให้ปูเนาะ
อืม ครับ
ยี่สิบบาท
ครับ
ปูว่าพ่อสิบ่หนักข้อบ่สิบ่ได้เอาไม้ค้ำไว้จั่งซี้บ่มันบ่สิเอก
อืม แม่นครับ
มันก็เลยว่าไม้นี่ก็เป็นหนึ่งบ่สิเอก
ครับ
ข้อนี่เป็นห้าเด้
อืม
ปูนี่เป็นเก้า
ครับ
ก็เลยตีหนึ่งห้าเก้า
หนึ่งห้าเก้าพี่น้อง
ค่ะหนึ่งห้าเก้าบ่รู้ว่าไปอิหยังเราที่ไปกับกับปูล่ะค่ะกับแม่ครูล่ะเป็นเป็นแม่ครูนะคะก็เลยแต่งผ้าขาวให้ปู
ครับ อืม อืม
ปลาคอปลาหยังน่ะค่ะสิเอกถ้าปลาคอทั้งแหนมทั้งอิหยังน่ะแต่งไว้ให้ปู
ครับ อืม
ปูกินจนหมดไปสิ
อืม
จนเกลี้ยงเลยปลาคอนี่ก็เกลี้ยงเลย
อืม จนเกลี้ยงเลยเนาะ
ค่ะ โอ้แสดงว่าปู่แซ่บอยู่นี่ดอกมันว่า
อืม
เทิงปลาข่อเทิงแหนมเทิงอิหยังแหน่มาจัดใส่โต๊ะไว้ให้ปู่นะคะ
ครับ
บัดนี้ปู่ฉันกินจนหมดเนาะเกลี้ยงเลย
อืม
<laughs> ก็เลยว่าโอ้บัดนี้มันเลยมาถามเลขปู่ล่ะมันเลยว่าจั่งซี้ไอ้ปู่อันเรียนตัว เอฟ ซี เพิ่นเนาะงวดว่างหันเพิ่นบ่ถือกันดอก
ครับ
ปู่เพิ่นนั่นร่วมบุญมาตลอดน่ะเพิ่นก็บ่ถือปู่เหลือโตนเพิ่นเลยว่าจั่งซี้นะคะ
อืม
พ่อก็บอกหยังหลายบ่ได้นางก้อยก็ไปซื้อเอาซั่นไม้ค้ำคอปู่ก็ไปตีเอาตัวอันสิบห้าสิบเจ็ดสิบเก้านะซั่น
อืม อ่า สิบเจ็ด สิบเก้า พี่น้อง
ค่ะปู่เลยว่าสิบห้าสิบเจ็ดสิบเก้าก็ไปเอาตัวซั่นนางก้อยก็ไปบอกคนตัวว่าซั่น
อืม
ว่ามันก็เลยอั่นอันหนึ่งห้าเก้านี่ตีมาจากอันที่ว่าปู่บอกให้แม่ครูไปเจิมรถแม่นบ่เอ้ย
ครับผม
เจิมรถให้เอาขันห้าไว้ขึ้นขึ้นหน้ารถบ่
อืม ครับ
ค่ายสิบเก้าบาทติ
ค่ายสิบเก้าบาท
ก็ห้าหนึ่งเก้าแม่นบ่
ครับ
กันอยู่นำกันน่ะแม่นบ่ค่ะหนึ่งห้าเก้า
อืม
มันก็เลยตีมาหนึ่งห้าเก้าเพราะว่าข้อก็เป็นห้าปูเป็นปูนี่น้ำเก้าไม้นี่เป็นหนึ่งอยู่แล้วแม่นบ่หนึ่งห้าเก้าก็คือนั่นล่ะค่ะคันเฮาสิเล่นออกมาก็หนึ่งห้าหนึ่งเก้าแม่นบ่
อืม อืม ครับ
ก็หนึ่งเจ็ดจั่งซี้นะแต่ว่าอันมันฝันต่องวดนี่ฝันเห็นบ้านเลขที่แม่เจ้าของได้สิ
อืม อืม
หนึ่งเจ็ดสอง
หนึ่งเจ็ดสองพี่น้อง
แต่ว่าฝันว่าเขาทั้งหลังบ้าน
อืม
ฝันว่าเขาทั้งหลังบ้านที่ว่าอั่นมันเปื้อนเนาะค่ะเนาะท้องเสียแล้วเลยไปล้างออกค่ะนะอาบน้ำล้างตัวออกนั่นล่ะค่ะบ้านเลขที่หนึ่งเจ็ดสองวันฝันสองคืนแล้วเด้
อืม อืม
แล้วก็ฝันเห็นพ่อพร้อมแสดงว่างวดนี้สิมีโชคอยู่เสีย
อืม
แล้วแล้วเพิ่นกับน้องสาวก็ฝันเห็นว่าในเมื่อคืนนี่
อืม
ฝันว่าวันน่ะสิสร้างหอสิสร้างหอให้ปู่
อืม อืม
หม้องที่สร้างน่ะสิสิเป็นต้นโพธิ์แล้วมีมีมีไม้เกี่ยวเลยเด้
เป็นผู้ใหญ่ อืม
ไม้เกี่ยวแล้วแล้วหม้องหั้นน่ะสิเป็นป่า
อืม
สร้างอยู่ข้างบ้านนั่นล่ะแต่บ่รู้ว่าบ้านผู้ใดเป็นบ้านสองชั้น
ครับ อืม
เป็นบ้านสองชั้นแล้วก็ป่าหลายหลายสิเป็นบ้านเก่าพร้อมน้องสาวว่าเป็นบ้านเก่าแล้วก็วันก็สร้างหอให้ปู่อยู่ข้างหั้นล่ะต้นไม้หลายหลายสิเอกต้นไม้น่ะหลายคักแล้วก็อั่นสร้างหออยู่หม้องหั้นมีต้นโพธิ์พร้อมต้นโพธิ์นี่สิมีเถาวัลย์มีเครือหยังพันรอบเลย
อืม อืม
แต่ว่าบ่รู้ว่าอยู่ไสน้องสาวเลยน้องสาวก็บอกนะ
อืม
แต่ว่าหม้องอันที่เราก็เป็นมีบ้านหลังเก่าเนาะหลังหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ต้นไม้ก็หลาย
อืม จะเป็นเลขตัวใดครับ
แต่น้องสาวบ่ว่าบ่ได้เลขแต่ว่าฝันว่าได้สร้างให้เพิ่น
อืม
ถึงว่าสิถูกมีโชคบ่สิเอกจั่งซี้นะน้องสาวเลยว่า
อืม อืม
บ่แม่นสิได้โชคใหญ่บ่ว่าซั้น
อืม
แต่ก็บ่แน่เนาะสิเนาะ
ครับ
บัดนี้อั่น เพิ่นก็เลยฝันเกี่ยวบ้านบ้านแม่ว่าเนี่ย
อืม
หนึ่งเจ็ดสองเนี่ยเพิ่นฝันว่าบักลำไยเต็มบ้านเลยเด้
อืม อืม
เขาไปเอาบักลำไยในบ้านว่าซั่น
บ้านเลขที่หนึ่งเจ็ดสองครับผม
เพิ่น แม่นค่ะเพิ่นก็เลยอั่น หนึ่งเจ็ดสองหมู่แปด บาดนี้เพิ่นก็เลยไปเสีย
อืม
เพิ่นเลยไปไปบ้านไปเบิ่งลำไยว่ามีอีหลีบ่
อืม
เพิ่นไปต้นไปหาอยู่ต้นหน้าบ้านต้นหน้าบ้านบ่มีคนหมากแล้วเสียเอกก็หล่นหมดแล้ว
อืม
อันนี้เป็นความจริงเด้นี่ที่เพิ่นไป
ครับ
เพิ่นว่าเพิ่นสิไปตามความฝันเพิ่นเพิ่นว่า
อืม
สิเบิ่งดูว่าบ้านเลขที่นี่บ้านเลขที่เท่าใดว่าซั่น
อืม
เพิ่นเลยไปพอไปแล้วบัดนี้เสียเอก เพิ่นเลยไปเบิ่ง บาดนี้ ต้นหลังบ้านมีค่ะ
อืม
บักลำไยน่ะเต็มต้นเลย
อืม
เพิ่นก็เลยไปต่อยเอาอยู่ต้นหลังบ้านนั่นล่ะ
ครับ
บ่แน่เด้หลังบ้านเจ็ดสองเนาะเพราะว่าปู่บอกว่าวันที่สามสิบเอ็ด
อืม อืม
ให้ไปร่ำถวาย องค์ปู่พญานาคเจ็ดเศียรสององค์
ครับ
ก็คือหนึ่งเจ็ดสองเลยสิ
หนึ่งเจ็ดสอง
ก็เอาไปเล่นมือนี้นำก็ได้ค่ะ
ครับ
มือนี้เล่นได้ค่ะหนึ่งห้าเก้าแล้วก็หนึ่งเจ็ดสองหนึ่งห้าแปดเมื่อกี้มันถือ มันออกหาหนึ่งแปดบ่สิหนึ่งห้าแปด
ครับ
ออกหนึ่งห้าแปดมันถือสามตัวตรงๆเลยค่ะเมื่อกี้นี่
อืม
มื้อเช้านี่เสียมันได้เลย สามตัวตรงเลยเมื่อวานนี่พลาดไปสองรอบค่ะสามตัวตรงไง
อืม
บัดนี้สงสัยปูสิให้นะคะ
ครับ
แต่ว่าก็บ่ได้ซื้อหลายนะเสีย
อืม
ค่ะ เล็กนิดนิดหน่อยๆเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะแนวทางมือนี้ก็มีมีแค่นี้ล่ะเสีย
อืม
ก็เรียนได้ก็คือ หนึ่งเจ็ดสองแล้วก็ ไอ้หนึ่งห้าเก้าเนาะ
อืม
แล้วก็ ขี่รถคันนี้มา หกสองสี่หนึ่งกะหกสองสี่หนึ่งอีกแล้วเสียเรียน หมุนหมุนไปเลยค่ะ
อืม
ค่ะ เงียบยัง
ลองซื้อกันนะครับเนาะ
เงียบจ้ะเสีย
ลองหมุนเบิ่งว่าจะเป็นจั่งใดพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม มื้อนี้นะครับเนาะก็ขอเป็นแนวทางพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเนาะ เพื่อได้ถือนำกันนะครับมื้อนี้นะครับเนาะ
ค่ะ
มีมีตัวใดเดียวก็เจ๊บัน
นี่ หนึ่งห้าเก้าค่ะ แล้วก็ หนึ่งเจ็ดสอง
หนึ่งเจ็ดสอง
หมู่แปดเนี่ยก็สองเจ็ดสองแปด
อืม
หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด
อืม
ค่ะแล้วก็ หนึ่งห้าหนึ่งเก้าห้าเก้า
หนึ่งหาหนึ่งเก้าหาเก้าเนาะ
หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดจะบอกไปแล้วเนาะหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด
แมนครับผม
ค่ะ แล้วก็ที่
จดไว้ด้วยพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม
ค่ะ แล้วก็
รีบรีบมันก็ได้
ค่ะ เจ็ดเก้า ศูนย์สอง
เจ็ดเก้าศูนย์สองนะครับเนาะ
ค่ะเก้าสอง เจ็ดสอง เก้าศูนย์แค่นั้นแหละค่ะ
เก้าศูนย์
ค่ะ หาเก้า
ห้าเก้านะพี่น้อง
พอได้ยินปู่ว่านี่ล่ะค่ะ ปู่บอกก็สิมีสิบห้าสิบเจ็ดสิบเก้าก็อยู่ในบ้านเลขที่แล้วจังซี่เนาะ
แม่นครับ
ล่ะค่ะ ให้เป็นแนวทางสำหรับมื้อนี้ก่อนนะคะแต่ว่าสำหรับแนวทางวันที่หนึ่งวันก็จะมาสรุปให้อีกเทื่อหนึงสิ
ครับ
ค่ะจั่งใดนี่ก็งวดนี้สิขอให้ได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะให้ เอฟ ซี เพิ่นได้นำกันค่ะ
ครับ ถูกไปนำกันครับ
ค่ะถือไปนำกันค่ะจั่งใดสิไปถามปู่อีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะเพราะว่ายังทันได้เข้าไปเนาะค่ะ
ครับ
เดี๋ยวว่าสิขอปู่ให้ค่ะ เอฟ ซี เพิ่นก็ฝนบ่ตกก็มาได้เนาะ
ครับ
กับมื้ออื่นก็สิไปวัดป่าโนนจำปาเนาะค่ะ ไปถวายต้นเงิน
ครับ
ค่ะ แล้วก็แม่ครูก็สิ
นั่นหยุดรถที่ห้าหนึ่งสี่
หาหนึ่งสี่บ่ค่ะสิ
ครับผม
อืมจ้ะก็เล่นได้หมุนได้ก็ว่าขี่รถคันนี้มาเนาะหกสองสี่หนึ่งก็เล่นได้ค่ะหกสี่หกสองหนึ่งสี่
ครับผม
อ่าเล่นได้หมดมื้อหมดเว็นล่ะเสี่ยเอกจนฮอดค่ำพุ่นล่ะฮอดดึกพุ่นล่ะเมื่อคืนนี้วันบอกเสี่ยเอกเสี่ยเอกเป็นไดหมานบ่
ครับ ครับผม
ไปปล้นได้เท่าใดสองห้าออกห้าสองบ่เสี่ยเอก
ครับ
เพราะว่าค่าปลาทูเนาะปู่บอก
ครับ
ค่าปลาทูกับค่าบักเขือซื้อมาซุปยี่สิบห้าบาท
แม่นครับผม
เห็นบ่นั่นล่ะค่ะนั่นก็ได้ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้เนาะเสี่ยเอกเนาะ
ครับผม
ค่ะ
ครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ